เบนอยากจะเล่าให้ฟังกับคนที่แบบว่ามีอยากจะเล่าให้ฟังว่าเป็นจริละเป็น
<laughs> เจอเองกับรัวแล้ว
ก็อยากอีหลายกว้างคือหลายๆคนก็คืออยากรู้ว่าเบนจริยาเนี่ยคือ
<laughs> อ่า
มาเป็นมาไปมาบรรพลือเล่าจึงได้แบบว่าได้แบบเป็นนักร้องอะไรเป็นเนี่ยค่ะคือ
อืม
กาอยากจะ บอกต่อเล่าให้ฟังว่าเบนเองก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะคนแรกเลยคนที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือพี่อ๊อฟดอกฟ้าอาสยามนะคะคือเป็นผู้สนับสนุนตั้งแต่แรกๆเลยอันเนี้ยคือเบนก็ลืมไม่ได้เป็นบุญคุณที่ลืมไม่ได้เลยจริงๆนะคะตอนนั้นก็ย้อนไปตอนที่ซิงเกิลแรก
อืม อืม อืม
เซปีเกือบ5 ปีที่แล้วนะคะผลงานเพลงปีกาฮูนะคะก็เป็นเพลงที่พี่อ๊อฟชอบแต่ว่าพี่อ๊อฟมันอืยู่บริษัทไงเป็นนักร้องก็ขายอาสยามนะคะก็เลยขายก็ไม่เห็นด้วยในการที่จะใช้ซิงเกิลไม่เป็นเพลงนี้อะไรแบบนั้นแหละซึ่งเดี๋ยวก็เลยเพลงมันก็เลยว่างเอาไว้เพลงเนี้ยเขาก็
อ่า อืม อ ม อืม นะฮะ อืม
รู้สึกว่าเขาจะให้พี่เจี๊ยบเบญจพรร้องแต่พี่เจี๊ยบก็คือ
อืม
ไปเลือกเพลงอื่นเสียเป็นฟางเส้นสุดท้ายตอนนั้นเธอในเพลงมันก็เลยว่างอยู่ค่ะเป็นเพลงก็อาจารย์ช้างสาไกซึ่งที่ตอนที่ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ซึ่งทีนี้ปีเก้าหู้เนี่ยมันก็เลยแบบ
อืม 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 อืม
ว่างอยู่ค่ะซึ่งทีนี้เป็นเพลงที่พี่วันชอบแต่ว่าแกนคือแกเป็นนักร้องของขายไงแต่ขายไม่อนุมัติได้ปะเนี่ยก็คือแกก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นได้ปะเนี่ยซึ่งมันก็เลยเว้นไว้คือเพลงก็ไม่เอาแล้ว
อืม อืม
<laughs> เนี่ยก็เลยแบบว่า
<laughs> เออ
เอ้ยน่าจะหนุ่ยนะเอ็นดูหลายเรื่องกันเลยนี่แต่ว่า
เออ
ซึ่งติดยัง
แต่ก็ว่าว่างอีบ้านจุดนั้นมาได้ก็แต่ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตกับถือว่าทุกนะการขาค่ายก็ดีอะไรก็ดีไม่เห็นตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าดวง
เออตอนนี้เป็นไงกันนะ
การแก๊งความแก๊งอะมันกระโซ่ดวงโซ่โชคชะตาเรื่องจังหวะชีวิตไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรื่องบางทีคนแก๊งว่าหนุ่ยก็มีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจังหวะ
อืม อืม
ดวงอะไรแบบเนี้ยไม่ดีอะไรแบบเนี้ยก็ลุยจะแมทกันอะไรแบบเนี้ยแต่คือน้องเวนเองก็ถือว่า
อืม
โชคดีนะคะที่มีผู้สนับสนุนและอุปถัมภ์อยู่ตลอดคนแรกที่แรงซึ่งไม่แรงซึ่งไม่ได้เลยก็คือนั่นแหละค่ะพี่อ๊อฟดอกฟ้าสยามนะคะ
อืม อืม อืม
ต่างๆที่ไม่ได้เป็นผีเป็นน้องอะไรกันแต่เลยนะคะแต่ว่ากาช่วยผลักดันเต็มที่เลยนะคะคือ
อ่า
น้องเว้น เป็นแดนเซอร์โรงเรียน
อ๋อนี่เคยเป็นแดนเซอร์มาแต่เด็ก
เป็นแดนเซอร์ค่ะก็
อืม
ชายเบ้นั่นเป็นเด็กปัตตาลุงได้อยู่บ้านอยู่ป่ายอมแต่ว่าแม่กับพรมาค่ายอาหารอยู่มาค่ายข้าวแกงอยู่ที่ภูเก็ตก็เลย
อืม อืม
มาขึ้นโรงเรียนที่มาขึ้นประถมมันที่ภูเก็ตซึ่งก็
ขึ้นโรงเรียนโบราณครับ <laughs>
ซึ่งทีนี้
ขึ้นโรงเรียน
<laughs> อันแรกซึ่งทีนี้ก็
เข้าโรงเรียนอืม
เข้าโรงเรียนค่ะอันแรกเข้าโรงเรียนซึ่งทีนี้คือเป็นแดนเซอร์เป็นไปสมัครเป็นแดนเซอร์ของโรงเรียนก็คือวงซูเปอร์แดนค่ะวงซูเปอร์แดนตอนนั้นช่วงนั้นก็คือซูเปอร์แดนดังมากเลยตอนแรกเขาเข้าไปเขาพยายามให้เป็นแดนเซอร์ก่อนนะก็ให้เป็นตาล็อกก่อน
อ่า อืม อืม โอ้ เล่นแต่ก็เห็นความสามารถขนาดนั้นเลยแต่ขนาด่ว่า
ใช่ ใช เขาให้เป็นตลก
ไปก้าวก็ <laughs> ไปเดินป่าเรศก็ว่าอยู่ในนี้ก็ได้ขึ้นพอมาเป็นอยู่ในวงดนตรีก็ว่าเล่นตลก
ใช่เพราะว่าตอนนั้น
ก็เอ็นดูจังชีวิตนะเออ
สุดๆเลยคืออยากอีเดนอยากอีแบบว่าโยในปันนี้คือโฉบตั้งแต่เด็กกันเปียนคือแบบว่าอยาก
อืม อืม อืม
เด่นตั้งแต่เด็กซึ่งทีนี้ก็เลยแบบว่า ไปสมัครตอนนั้นนั่นคือเจ้าของวงก็คืออาจารย์ไพรัตน์คำเลียงตอนนี้เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสามกองแต่ยังเจอกันอยู่ทุกวันค่ะรักเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะเราเป็นผู้สนับสนุนตั้งแต่เริ่มเลยคือ
อืม อืม อืม
ให้โอกาสค่ะให้โอกาสก็บอกว่าแดนเซอร์ตอนนี้มันเต็มอยู่แต่ว่าถ้าจะอยู่มันเป็นตลกได้เพราะว่าเธอเป็นคนจังหวัดพัทลุงแล้วก็สำเนียงแบบนี้คือเล่นตลกได้แกว่าประเด็นนะซึ่งทีนี้หน่วยก็บอกว่าได้ค่ะเอาอยากเอาค่ะยังไงก็ได้ซึ่งทีนี้ก็จะมีตลกอยู่ในทีมในวงอะไรซึ่งก็จะซ่อนหน่วยว่าตอนเดียวหน่วยขึ้นมาตอนนี้น่ามีคิวว่างคิวอะไรเป็นเนี่ยคือกระพานไปจนแบบ
อืม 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 อ่า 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 อืม
วันหนึ่งที่ว่าแดนเซอร์เขาคาด พอคาดซึ่งเราก็เป็นโอกาส
อืม เออ
ของเราที่เราจะขึ้นไปเต้น
มันถึงแล้วมันถึงกันแล้วเออเราอย่างว่านี่มัน
มันถึงแล้ว มัน
อืม
ซึ่งก็ได้เต้นทีนี้ได้เป็นแดนเซอร์พอเป็นแดนเซอร์ซึ่งก็ฝึกไปฝึกมาอ๋อเต้นดีอะไรเป็นเนี่ยค่ะคือกันเลยแบบว่าเต้นมาตลอดอยู่วงซุปเปอร์แดนก็ประมาณ10
อืม อืม
กว่าปีจบจากโรงเรียนนั่นก็ยังเป็นอยู่
อืม ตอนนั้นยังเคี้ยวอยู่เลยไหมตอนนั้นยังเคี้ยวไหม
ใช่แล้วก็ ตอนนั้นก็เคี่ยวแล้วแหละ
ไม่เคี้ยวเลย
ตอนนั้นก็เคี่ยวแล้วแต่ว่าก็ตาโน่ตานี่เป็นแล้ว
<laughs> เออ ดีขึ้นดีขึ้นนะเริ่มใจ
ดีขึ้น พอเริ่มเศร้าก็ดีขึ้น
เกิน อ่าอ่าอ่า
<laughs> อะไร
<laughs> ซึ่งทีนี้พอเริ่มเต้นนะผมว่ามาเข้าอยู่ในตำแหน่งเต้นเลยอืม ซึ่งมันเป็นแบบว่า
ใช่ค่ะซึ่งทีนี้ก็อยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งซุปเปอร์แดนนี่ก็10 กว่าปีค่ะ10 ว่า
อืมนานเนาะ
เกือบ20 ปีเลยใช่ค่ะ15 16 ปีเนี่ยไม่ต่ำเนี่ย
เริ่มตอนเข้าตั้งแต่ม ไหน
เริ่มเข้าตั้งแต่ม สามค่ะมสาม
มสามอืมก็อยู่นานนะตั้งปอก็ตั้งแต่มสามก็แสดงว่าอยู่มาเลยก็ยังอยู่ซุปเปอร์แดนอยู่
ค่ะมสามเลย ใช่ค่ะอยู่เรียน้เป็นเรียนปวชปวสก็ยังอยู่ซุปเปอร์แดนอยู่
โอ อืม อ๋ อ
ใช่ ซึ่งทีเดียน
อ่า
ก็เป็นนั่นแหละเป็นแดนเซอร์พอได้สักจังว่าได้แบบช่วงหนึ่งคือเราแบบว่าเริ่ม เล่นตลกด้วยแล้วก็คือเต้นด้วยได้ปะเนี่ยซึ่งทีเนียนก็ยังอีกอย่างหนึ่งเราบอกครูหนูอยากร้องเพลงเหมือนกันนะคือให้หนูร้องเพลงมั่งตายได้ปะเนี่ยคือแบบว่า
อืม อืม อ่า
คือครูกับหน่วยคือคนการที่จะสนิทกันมากเหมือนพอคนหนึ่งเลยอะคือแบบแกจะสนิทกับแม่หน่วยพอหน่วยไงตื้อนี่ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยตื้อนี่ก็เลยแบบว่า
อ่า อืม
ข้อเองได้ไปเดี๋ยวบอกครูหนูอยากร้องเพลงครูช่วยหนูร้องเพลงหน่อยได้ไหมตื้อเนี่ยก็คือแกก็สอนร้องเพลงนะร้อง
อ่า อืม
เพลงแรกที่ร้องคือเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อ แต่เด็ดนั่นเอง
นั่นแหละ <laughs> ใช่
เออ มันตรงคือเรียกว่าเป็นเพลงที่ตรงจริตกันเนี่ยนะเออจริตเราเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะแกก็เป็น มันแกก็เหลือกให้ปะนันตื้อนี่คือแบบมันอะไรแล้วก็เพลงต่อไปคือเพลงหนูชอบชอบป้าขาไปเที่ยวกันไหมอันเนี้ยซึ่งแกก็จะเป็นคนเลือกให้ว่าเรากล้าเล่นเพราะว่าเมื่อคนอื่นคนที่แบบโยเรียบร้อยเรียบร้อยได้ไปเนี่ยคือก็ไม่กล้าเล่นก็คือมันจะแบบไม่ก้าวกับเพลงแต่เหมือนเบนนั่นคือแบบเป็นกล้าที่จะเล่นว่ะหนูชอบชอบอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าแกก็ว่าเออเอาลองให้ลองเพลงนี้คือลองไม่ต้องมันไม่ได้ต้องลองเพลอแต่ลองให้สนุกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า เออ อืม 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 อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเออนี่ก็คือแรกว่าปล้ำตัวกันนานเลยว่าอะไรขึ้นกันมาเป็นนักร้องกันนะ
อ่า ประมาณ ซึ่งตีเดียนมันมาจับป้าจะพูดกันที่ว่าเป็นแดนเซอร์แล้วซึ่งพี่อ๊อฟสมัยนั้นพี่อ๊อฟดอกฟ้าอาสยามตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอาสยามที่ไม่ก็ไม่รู้นะคือเป็นอ๊อฟดอกฟ้าตาชนะค่ะซึ่งก็
โอ้ อืม อืม
ตอนนั้นพี่อ๊อฟคอนเสิร์ตมากแล้วนะคะหรือมีงานมากๆแล้วมาภูเก็ตบอยถ้ามาภูเก็ตก็คือจะถ่ายแดนเซอร์ก็ซุปเปอร์แดนไปเต้นให้
อืม อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็เลยแบบผมมาบอยที่เราทำสนิทกันคุยกันไปคุยกันมาจนแบบว่า โทกโทกโทกข้อกันโทกชะตากันได้เป็นอย่างกลายเป็นแบบว่าโทรคุยกันมันโทกโลกันคือแบบโทรคุยพี่อ๊อฟทำอะไรอยู่พอมีเฟซบุ๊กก็คือพิมพ์คุยแชทอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยนี่พี่อ๊อฟก็
เออตกลงกันตกลงกัน อ่า อ่า อืม
ชวนไปบ้านพี่อ๊อฟอะไรแบบเนี้ยค่ะชวนไปบ้านหนังรถหน่วยก็หนังรถโตไปบ้านพี่อ๊อฟเลยซึ่งพี่อ๊อฟเป็นคนไปรับ
อืม จากภูเก็ต
จากภูเก็ต
อืมที่บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
หนังบ้านพี่อ๊อฟอยู่หนาซ่านค่ะบ้านพี่อ๊อฟอยู่หนาซ่านอยู่สุราษฎร์ซึ่งทีเนี้ย
โอ้ ภูเก็ตสุราษฎร์นู้น
มันไอพอไอพอกับแม่ไปร่องตีคิวรถโตตอนนั้นคือสมัยก่อนยัง
อืม อืม
ไม่มีรถที่นุ้ยไม่มีรถที่คือไม่ใจกี่ปีที่นี่ตอนนั้นนั่นคือไม่ได้ค่ายของออนไลน์ที่อะไรตื้ออันนี้ก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
พี่อ๊อฟว่ามานอนบ้านพี่อ๊อฟมั่งแลได้เป็นไงเราโตคุยกันอยู่ตลอดได้เป็นไง
อืม
มานอนบ้านพี่อ๊อฟมั่งแลพี่อ๊อฟไม่ใจอย่างไกลนี่มันพี่อ๊อฟไปร้องเพลงกันน้องก็ไปเที่ยวอะไรไปได้เป็นไงตื้อนี่ก็
อืม อืม
กันก็ไว้ไปก็ ไปแล้วได้เราก็จบอยู่แล้วกันตื้อนี่ก็ข้อพอกับแม่บอกว่าไปบ้านพี่อ๊อฟอาทิตย์หนึ่งหน้าได้เนี่ยไปอยู่กับพี่อ๊อฟได้เป็นเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เลยแบบว่าได้ไปอยู่พอไปอยู่ก็คือสนิทกันมากขึ้นค่ะไปอยู่ไปกินอะไรไปเนี่ยสนิทกับมาขึ้นซึ่งทีนี้กลายเป็นว่าพอล็อกบาร์จะรำทุกรอบเลยร้องทุกรอบว่าพี่อ๊อฟไม่อยากล็อกบาร์เลยพี่อ๊อฟบอกแม่ที่อะไรเนี่ยพี่อ๊อฟบอกแม่ที่โยต่อได้ไหมโยต่อได้ไหม
อืม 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 อ่า แต่ตอนนั้นเรียนอยู่ด้วยไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไหนไม่ได้เรียนแล้วค่ะเรียนจบไปแล้วค่ะจบปวสไปแล้วค่ะ
อืม อืม แต่ไม่กี่ปีดี
บอกไป
อืม
มันไม่กี่ปีที่พี่อ้นตึ้งทีเนี่ยก็เลยแบบว่าประมาณ5
อืม
ปีว่าค่ะ5 ปีว่าเองค่ะซึ่งทีนี้ก็เลยไปเป็นเพื่อนพี่อ๊อฟตลอดไปหนังไป
อืมอืม อืม อืม
อะไรไปเนี่ยไปด้วยกันตลอดอยู่กินบ้านพี่อ๊อฟอะไรไปเนี่ยซึ่งก็มีวันหนึ่งที่หนังคุยกันบอกน้องโยโบดีครูเบอร์น้องร้องเพลงเป็นกันเบอร์ได้ไปเนี่ยใช่ไหมเพราะวันนุ้ยร้องเพลงในวงคือนุ้ยก็ร้องเพลงของพี่อ๊อฟเป็นเพลงเก่าเพลงหนึ่งคือ
อืม อืม
รักกับสาวตายคนนี้มั่งไม้พี่ชายคนดีเป็นเพลงโดราซึ่งตีเรียน
อ่า
พี่อ๊อฟบอกว่าเบอร์น้องร้องเพลงได้ไปไหนไม่ร้องเพลงโอ้จำสักเพลงได้ไปเนี่ยหลังแรงๆกันคือ
เออ อืม เออไม่ที่จริงอ่ะไอ้ที่จริงอ่ะที่ก็แรกวันนั้นเพราะว่าก็ไอ้รุดกาก้าวน้อยเราไปปล่อยก้าวว่าวันร่องรอบอยู่เอง ไปชานัดบอกไปเยอะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เฮ้ยบ้าเจอเอาไม่ออกไอ้ที่นะประหยัดนั่น
พอเราเกมอยู่แต่หน้าไม่จะตี ไม่หลอกก็อีกกลางเลยรถกันไม่รู้ได้เร็ว
ไม่รู้ อ๋อ นั่นแหละค่ะซึ่งทีนี้พี่อ๊อฟก็บอกว่าเออน้องก็ลองเล่แล้วมันมีอยู่เพลงนึงมันเป็นเพลงที่เพี้ยนพี่ชอบมากเลยแต่เพี้ยนไม่ได้ร้องเพราะว่าขายเขาไว้เหลือกอีกเพลงนึงซึ่งทีเดียนว่าชื่อเพลงอะไรได้เนี่ยแกก็เปิดให้ฟังเปิดให้ฟังเออหนุ่ยว่าหนูก็ชอบนะพอปีเขาอ้วนคือ
อ่า อ่า อื ม อืม อืม
ปีเขาโรไม้มันเสี้ยวหญิงฟังคนเดียวเสี้ยวหัวใจเราจะคือตอนนั้นนั่นคือ
อืม
ชอบเองด้วยแล้วก็ด้วยแรงเชียร์กับก้องพี่อ๊อฟด้วยแบบพี่อ๊อฟบอกน้องเออมันเพลงเนี่ยพี่ยันชอบมากๆแต่พี่ไม่มีโอกาสร้องอะไรเป็นเนี่ยตึ้ง
อืม อืม เออ
ตึ้งทีนี้ก็เลยแบบว่า
แต่มันมีช่วงโนราจับเตียงตุงจับเตียงตุงตรงนั้นนะตรงนั้นมันก็มันดนตรีมันดึงร้อยเลยเพลงนั้นอืม
จับเพลงตุง มัน ใช่ค่ะตึ้งทีนี้ก็เลย
อืม
ก็เอามาทำพอก็ทำดนตรีเจ็ดวัดแล้วแต่ไปร้องอย่างเดียวแล้วตึ้งนี้ก็เลยขึ้นกรุงเทพไปอัดไปร้องพี่อ๊อฟก็โทรให้ทุกอย่างเลยค่ะพี่อ๊อฟก็เป็นคน
อืม อืม
พาไป อัดนี่รู้สึกว่าอัดที่สงขลาเอ้ยไม่ใช่สงขลาถุงตรงค่ะกับพี่อ๊อฟเป็นคนพาไป
อืม อืม
พี่อ๊อฟก็เป็นคนพาไปอยู่บ้านพี่อ๊อฟเป็นเกือบปีเลยหน่วยคือแบบว่าไปมามาแม่ก็ไปห้าได้ไปเนี่ยคืออยู่ติดพี่อ๊อฟเลยติดอยู่ติดกันเลย
อืม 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 อืม
ซึ่งทีเดียนก็คือแม่ พี่อ๊อฟมันก็ พาไปอัดเสียง แล้วก็ถ่ายปกซิงเกิลได้ไปเนี่ยค่ะซึ่งทีเนียนก็คือ
อืม อืม
ช่วยโปรโมทช่วยฝากช่องนู่นช่องนี่อะไรไปนี่ให้แล้วก็ฝากขึ้นเวทีทุกเวทีเลย
อืม
ที่พี่อ๊อฟร้องเพลงแล้วก็ฝาก
อ่า
ฝากเจ้าภาพให้ฝากทุกคนว่าเนี่ยน้องน่าได้เป็นเนี่ยน้องเบนนะแต่ว่าอีแบบน้องก็เล่นคนเดียวได้นะได้เป็นเนี่ยคือแบบเล่นเหมือนออฟเลยเล่นแบบคล้ายๆออฟเลย
อ่า อืม อืม
entertain ดีอะไรเป็นเนี่ยค่ะตัวสนี่ตัวดีอะไรเป็นเนี่ยแต่ในช่วงนั้นที่พาไปฝากตามเวทีต่างๆกันพี่อ๊อฟมันเอาเบียร์กล้องตัวเองค่ะเอาเบียร์กล้องตัวเองกันให้หน่วยคืนละ500แล้ว
อืม อืม อืมก็คือ
ทางที่ด้วยไปปล่อยร่อง
ก็คือเอาจากกาตัวมาแบ่งเป็นกาตัวให้น้องเอากาตัวตัวเองมาแบ่งมาอืม
ใช่ มัน หน่วยไปปล่อยรองคือผลักดันให้เป็นเนี่ยคือแกบอกว่าเอาไปตาเนียนคือน้องได้เก็บไว้ว่าเบียร์เนียนน้องร้องเพลงมาได้เป็นเนี่ยคือน้องอัน
อื ม
ส้มไวน์เธอเครื่องสำอางเธอรุ่นเธอซื้อชุดอะไรเป็นเนี่ยคือแกจะให้งานละ500
อืม
500 500ได้เป็นเนี่ยคือ แกบอกว่าได้มีกำลังใจได้จะได้ไม่ท้อเสียก่อนได้เป็นเนี่ยจะได้ไม่ท้อเสียก่อนจะได้มีกำลังใจเนี่ยพี่อ๊อฟก็เป็นพี่สาวที่หนุ่ยรักมากๆเลยแต่ไม่ใช่เป็นต้อยไม่ใช่พี่สาวแต่ก็คือเป็นคนที่แบบว่าให้โอกาสแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างอยู่ตลอดเลยแล้วก็ยอมควักเบียร์ตัวเองกันให้หนุ่ยอันคืนละ500
อืม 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 อ่าแล้วในไปไหนอะไรเอา จริยา <laughs> พอแล้วเลยน้อยไปไหนแล้ว น้อยปั่นปรือแบตหมดหรือว่าปรือ น้อยแล้วไปน้อยโลโล ว่าเราไปน้อย ว่าอยู่ใต้คอม ไม่ <laughs> นัดตามมาเลยที่ <laughs> รูน ออกปากไปอย่านัดตามที่ก็อยู่ตุ่มเปือนไปนัวมาแล้วมาแล้ว <laughs> แล้วอยู่ตุ่มนุยไป
ไม่โหลดใจมันดีดอกไปเองไม่โหลดใจ
เราว่าแต่ว่าอะไรไว้ยบอยู่ในรูได้ก้อย ไอ้อร่อยจุนเลย
ไอ้ได้ยาอร่อยจุดเลยได้อร่อยจุดเลย
ว่าเล่นเรื่องตาตัวเล็กเดียวเจออร่อยเลยว่าได้อร่อยจุนเลย
อ๋อ อ๋อ
พูดแบบเราว่าอร่อย
นั่นแหละ แกคือเบียร์ที่แกให้มากค่ะเบียร์ที่ให้มากคือเป็นเบียร์ที่แบบว่าแกกะขาตัวของแกแบงให้หน่อยอีกอร่อยได้ไปเดียวค่ะ
ต่อ หวดนี้มีจุนจังหวะ
อืม
หน่อยครั้งนะตีว่าแกแบบเจอลุดรุ่นไปปานนี้
<laughs>
ตึกบัณฑิตบัณฑิตต่อทีนี้
ใช่ค่ะ ได้ข้าวขายต้นกล้าขุนเพลงเนี่ยพอไปยกพาไปฝาก
อ๋อ
ค่ะต้นกล้าคนเพลงนี้ก็ใจกาเกียงดาวสุราธานีนะวัดใจค่าเนี่ยคือใช่ค่ะพี่ยอบก็เป็นคนพาไปฝากเอาไว้คือแบบว่าเขาแกก็
พี่ วัด
ทำเพลงไฮเพลงที่ดังที่สุดก็เป็นคือเพลงที่ไปร้องที่ได้ก็คือคนร้องตามได้หมดก็คือเพลงเลยไล่ใจไปก่อนนะเนี่ยก็คือได้รับการสนับสนุนจากขายต้นกล้าคุณเพลงแล้วก็ไล่ๆเพลงก็คือที่ปล่อยมาทั้งหมดนั่นคืออยู่ในขายต้นกล้าหมดเลยนะคะนี่ต้องกราบขอบพระคุณนวัดมากๆ
อืม กี่เพลงทั้งหมดที่ว่าอยู่ในกี่ซิงเกิลกี่เพลงทั้งหมดที่ตอนนั้นปล่อยไป
ประมาณ10ค่ะประมาณ10เพลงรวมทั้ง cover ได้แบบนี้ด้วยค่ะ cover 2-3 เพลงแล้วก็เพลงของเบนเอง7เพลง
อืม อืม